ชอบไหมลูก
แม่จองห้องที่แบบ Happy Birthday
เอาหนึ่งสองสาม เป่าไม่ทันแล้ว โอ้โห
ใหญ่กว่านะ
บอกพี่เขาว่าเอาน้อยๆใช่ไหม
ใช่
แค่นี้ก็พอแล้ว
ขอไปหาปลาวาฬก่อน
อ่ะเข้าไป
โอ้ ห้องเหมือนเดิม ว้าย
ไว้อะไรอ่ะ ดูที่อะไร
ดอกไม้
เก็บไปเก็บไป ไหนไหนไหน เขาเขียนว่าอะไร
เอช ดี ดี
แปลว่าอะไร
ไม่รู้
อ้าว
Harborland
Happy Birthday ต่างหากแล้ว Happy Birthday นะคะ ชอบ
Happy Birthday
ชอบไหมลูก
แม่จองห้องที่แบบ Happy Birthday
แม่เล็กแม่ออเดอร์เอาไว้ค่ะ
นี่เขาจัด
ว้า ว หนูมีออเดอร์ไว้ตอนที่
เอาออกได้ไหม
ยาวสิ ยังสวยอยู่เลยให้แม่ถ่ายรูปก่อนนะ
ตอนนอนค่อยเอาออก
เหมือนปูเลยปะ
เหมือน
เหมือนไหม โอ้สิริชอบไหมลูก
ชอบอ่ะ
ไหนหันมาดูกล้องหน่อย ชอบไหมคะ
ชอบ เป็นที่รักของหนู
Happy birthday to you น่ารักมากเลย ไหนคะเจ้าของวันเกิด ฮานะแปลว่าอะไร ฮานะแปลว่าดอกไม้ด้วยใช่ไหม
ใช่
ยิ่งทำให้รัก Marriott เข้าไปอีกอะป่ะ จริงๆนะ นี่เราก็นอกเหนือจาก เรื่อง Happy Birthday ก็คือขอบุ๊กห้องที่ อยู่ใกล้สระว่ายน้ำค่ะ ก็เลยได้มาอยู่ข้างเป็นตึกที่อยู่ข้างสระว่ายน้ำแบบข้างเลยอะเดินออกไปนิดเดียวก็คือถึงเลย
หนูไปกับพ่อก่อน
นี่แดดร่มลมตกแล้วก็เลย ชวนกันเปลี่ยนชุดลงมาว่ายน้ำ แล้วเดี๋ยวแม่มีอะไรจะบอกก็คือ คืนนี้แม่เตรียมกับน้องที่โรงแรมไว้ว่าจะเอาเค้กมาเซอร์ไพรส์ฮานะตอนสองทุ่ม เดี๋ยวมาดูปฏิกิริยาฮานะกัน เจ้าของวันเกิดไม่รู้เรื่องเลย ว่าจะมีเซอร์ไพรส์อีกรอบหนึ่งคืนนี้ น้ำเย็นไหมลูก น้ำเย็นเปล่า เย็นปะ ไม่ได้ยินอะ คนเยอะเหมือนกันนะ วันนี้วันเกิดใครนะ
Happy birthday to you พี
ไม่มีตรงนี้ไม่มีเค้กเลย ตรงนี้มีแต่น้ำอะเห็นเปล่า มานี่แล้ว ไปนั่งที่โต๊ะไปเดี๋ยวแม่ เดี๋ยวแม่ยกไปให้ อ่ะได้ได้อ่ะไปนั่งที่โต๊ะ นั่งที่ตัวเองก่อน โอ้แล้วมันเปียกอะเดฮะนะอ่ะป๊าป๊าทำให้ฮะนะหน่อย ต้องความปะ ฮานะผู้ซึ่งไม่รู้ว่ากำลังเตรียมเค้กอยู่ หลอกล่อด้วยไอ้เกมนี้ก่อน แต่แม่ว่าลมมันแรงมากเลยอะ เดี๋ยวเค้กออกมาเทียนดับชัวร์ เอ๊ะมาแล้วมาแล้ว เทียนดับชัวร์แม่ว่า <laughs> ลมแรงปานนี้ น้องเขากำลังพยายามจุดเทียน <laughs> ไม่สำเร็จนะคะ จุดเทียนไม่สำเร็จ ก็แต่เห็นปีนี้ลูกโตขึ้นเยอะแล้ว แล้วก็น่าจะ ได้อิ่มเอมกับ กับวันเกิดตัวเองที่สุด ในวัยเด็กก็เลยตั้งใจ ตั้งใจจะพาเขามาที่ที่เขาชอบ แล้วก็ อยากให้โรงแรมเตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ให้เขา เดี๋ยวดูปฏิกิริยานะคะ ว่าจะเป็นยังไง
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
โอเค โห เค้กช็อกโกแลตที่หนูชอบด้วยอะลูก แม่ขอให้ฮานะมีความสุขมากๆนะลูก
เขียนคำว่า Happy Birthday ไปแล้ว
อืมแม่ขอให้ฮานะมีความสุขมาก
ขอให้ฮานะเก่งขึ้นทุกวัน
ๆฮานะเก่งอยู่แล้ว
เป็นที่รักของคนทุกคน รวมทั้งป๊าป๊าหม่ามี้ด้วยนะจ๊ะ
ค่ะโอเคค่ะ ขอบคุณพี่ๆด้วยนะคะ อุตส่าห์เตรียมให้ <laughs> อุตส่าห์ไว้จะทำไงให้เปลี่ยนไม่ได้ อุตส่าห์จะบอกว่าอะไรคะ
คุณสัตว์จะบอกว่าวันนี้วันเกิดหนู
อ้าว กินเค้กเลย อร่อยไหมคะนะ
อร่อย Happy Birthday
ไง ขอบอกว่าเค้กอร่อย ไม่เห็นพ่อ ให้ให้ให้คุณผู้ชมอวยพรนะเหรอคะ
อือหือ
โอเค อ่ะถ้าใครได้ดูคลิปนี้ อวยพรให้หนูด้วยนะคะ
อวยพรให้หนูด้วยค่ะ
<laughs> หนูกี่ขวบแล้วคะปีเนี้ย
หก
เฮ้ย เจ็ดสิจ๊ะ
ห้าเจ็ดเจ็ดอืม
เจ็ดขวบ
แต่ข้างในมันเป็นเนี้ยสตรอเบอรี่อ่ะ
อ่ะทีแม่อ่ะน้ำตาซึมเลยอ่ะ
มัน ลูกครบเจ็ดขวบ
ช่วงนี้อ่อนไหว ช่วงนี้หมามีอ่อนไหว
พี่คิดว่าหนู พี่คิดว่าหนูสามขวบ
ไม่ใช่หรอก
เค้กมันนิดเดียว วันนี้คือวัน Happy Birthday ของหนู แม่มาแม่พาหนูมาที่โบสถ์ของหนู
ตกลงปีนี้อายุกี่ขวบแล้ว
เจ็ด เจ็ด
เออเลขเจ็ดทำเป็นหรือเปล่า ต้องใช้มือนี้สิ ตรงนี้ เอ้ย กลับมือลงนี่ อ่า
เจ็ดขวบค่ะ
เจ็ดสิบเจ็ด แกงอ่ำเหงือกเลย
เจ็ดขว
นี่ แล้วก็ทำนี่
บ
ไปแล้วนะ ปิดแล้วนะ
เย้
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
แม่ขอให้ฮานามีความสุขมากๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ คิดหวังอะไรก็ให้สมความปรารถนานะคะ คนรอบข้างเอ็นดูนะลูก โตสมวัยนะคะ โอเคไหมคะ รักหนูนะ ก่อน
นี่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 
ใช้คิวตัด
อ้าว จะเก็บดอกไม้ยังไงดีลูก
ไหม
Happy birthday
หนูจะรูดแล้วนะ
หนึ่ง
โอ๊ย
สองไม่เสียดายหรอ
เสียดาย เสียดาย
เสียดายคืนนี้จะนอนที่พื้นกันไหม
โอเค
บ้า เอาแหละก็ต้องดูไว้อะเก็บเป็นความทรงจำ เนาะ
ทำใหม่ก็ได้พรุ่งนี้
เลี้ยงเองอะเหรอ ใครจะมานั่งเลี้ยงละจ๊ะ หนึ่ง
โอ๊ยเสียดายอ่ะ
สอง
หนูเสียดายอ่ะ
อ่ะ งั้นงั้น Happy Birthday สักรอบหนึ่งก่อน
ถ่ายรูป
แล้วก็ค่อย ค่อยลวก
ถ่ายรูปแล้วห้ามทิ้งเลยนะ
ใช่ ได้ได้ได้ เดี๋ยวถ่าย เดี๋ยวถ่าย งั้นเดี๋ยวถ่ายด้วยอันนี้ด้วย จะได้เก็บหมด
ขอบคุณค่ะเตียงพังแล้วค่ะ
ค่ะ โว้ โอ้ โอ้ย ไปกันใหญ่ เก็บยากกว่าเดิมอีก โอ้โห เหมือนแม่มาฮันนีมูนเลยอะ
เอ้ยพอแล้ว
เฮ้ยพ่อเราเราต้องมายืมฉาก แล้วก็ประหนึ่งว่าเรามาฮันนีมูนเพิ่งแต่งงานใหม่ๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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 
It's too late now to turn around and back again. I made my bed and now I lay my head in it. And I'm sorry I'm not perfect, but I knew that I wouldn't be. I guess it's for the best, you know the worst in me. I'm no good at being good, but I never said I was. And I feel misunderstood, 'cause I'm trying hard to love. I'm sorry, I'm sorry, my actions, they haunt me, and I'll never live it down. I'm no good at being good, but I never said I was. You call my bluff, I won't pick up, I let it ring. Record your